เฮ้ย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 โอ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ยตัวหาอะไรวะ
Sisters and brothers of the Fifth Fleet, it's time. I'll keep my farewell brief. Never was much with words. Once you board this ship, there's no turning back. The next ground your feet will touch will be that of the new world. If any of you have lost your nerve, then step away now and let no one judge you. Very well. Then sail safe and strong, and may the Sapphire Star light your way.
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเปิดโปรเจกต์ ARK โปรเจกต์ใหม่กันแล้วกับ ARK Monster Hunter นะครับทุกคนคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้เมื่อวันก่อนเนี่ยผมเพิ่งลง ARK Kaiju ตอนแรกไปใช่ไหมทำไมอยู่วันนี้มาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ในหน้าชุมชนแล้วก็แจ้งไว้ในตัวคลิปเองแล้วนะว่าซีรีส์ ARK Kaiju เนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้นะคือผมลองทุกวิถีทางแล้วฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมจะไปทางไหนมันก็มีปัญหารออยู่เต็มไปหมดเลยฮะเราก็ใช้เวลาแก้มาโคตรจะนานแล้วอะจนผมก็มืดแปดด้านแล้วฮะผมก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นก็เราพักไอ้เจ้าซีรีส์ ARK Kaiju นั่นไว้ก่อนเนาะแล้วเราก็มาเริ่มกันใหม่ในโปรเจกต์ ARK Monster Hunter แทนเนาะก็แล้วทุกคนในโปรเจกต์นี้เราก็จะเล่นกันใน map Fjordur ครับซึ่งไอ้เจ้า map นี้ก็เป็นหนึ่ง map ที่พูดตรง map นี้ผมไม่เคยเปิดเล่นคนเดียวเลยฮะปกติผมจะเปิด map นี้เล่นกับเพื่อนตลอดเลย นี่ก็มาเราสร้างตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะงั้นเดี๋ยวเราก็มาลุยเลยแล้วกันนะทุกคน มา ก็เมื่อกี้ผมลองไปเช็คความเรียบร้อยมานะว่าเออใน map มีตัว mod เกิดไหมแล้วก็เซิร์ฟมีปัญหาหรือเปล่านี่ผมก็ลองลองมานะ โอเคเริ่มมาทำไมกูนี่เลยวะ เริ่มมาเหมือนกู ได้เสียงปลดล็อก engram เลย อ่านะทุกคนด้วยความคลาสสิกมันต้องเกาแขนนะทุกคนคันแขนฮะ ก็ในซีรีส์นี้เนี่ย mod หลักใหญ่ๆจะมีอยู่สอง mod ไอสัตว์เริ่มมามึงเอาไว้เหรอวะไอเชียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนกูไปก่อน ก็ mod หลักจะมีอยู่สอง mod ใหญ่ๆนะครับก็คือ mod Patchwork นะเป็น mod ของพวกสัตว์ในเทพนิยายแล้วก็ mod มอนฮันนะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 เปิดมามึงเอาเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย เปิดมาเจอเลยครับทุกคนกับ monster ตัวแรกของเรานะครับเจ้าโอโดการอนนะฮะ ไอ้เหี้ย โหดีเมื่อกี้กูไม่โดนนะทุกคน เกือบแล้วนิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไม่ไม่เข้าใจเฮียอะไรเลยไอ้พวกเฮียนี่ก็ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ
แม่ง ก็ขอให้เราสามารถสลัดมันหลุดได้นะ มันจะมาปะวะ ไม่รู้นะครับทุกคนแต่เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่า เราได้ engram อะไรมานะเช็ค โอเค อันนี้ผมมาซื้อเมาส์มาใหม่ทุกคนเมาส์มันเลยอาจจะ ดูแบบแปลกๆนิดนึงโอเคเมื่อกี้เราปลดล็อก engram อะไรอะทุกคน engram tag เหรอ หรือเทควะ ไม่รู้นะแต่เมื่อกี้เหมือนมันปลดล็อกอะไรเลย เขียนมาไม่เป็นไรฮะเรามาเริ่มเล่นก่อนเลย ก็เจ้า map Fjordur นี่ก็เป็น map ที่มี content เยอะมากๆนะทุกคนมันมีอยู่ประมาณสี่มิติแล้วก็มีพื้นที่สำรวจเยอะมากๆเลยฮะ โอเคเราเจอตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนไอ้เหี้ยกอบลินเหรอมันตัวห่าอะไรวะ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย Lesser Bleed โอเคโอเคช่างมึงช่างมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บ๊ายบายแล้วไอ้เหี้ยกูไปละ นี่ทุกคนผมว่าไอ้พวกนี้น่าจะเป็นตัวจาก mod Patchwork นะตัวห่าแล้วเต็มไปหมดเลยฮะ must be level สิบห้า to fit ตัวนี้ไอ้เหี้ยมนุษย์ปูอ่ะทุกคน แล้วแบบที่กูตกใจคือเมื่อกี้กูแม่งวิ่งเข้าไป passive tame มันเฉยๆนะไอ้เหี้ย เคยจะ mod Patchwork เนี่ยผมเห็นมันน่าสนใจดีนะผมก็เลยลงมานะโอ้ยเฮียเฮียเหนื่อยเหนื่อย อัพตัวหน้าก่อนนะ เออจ้าทุกคน เราดูพวก engram มันก่อนเรามี engram ฟรีไหมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียนนี้ก่อนฮะ โอเค อ่า soul tap มา พวก engram ฟรีก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะทุกคน เนี่ยสปารีน อันนี้เป็นของมอนฮันนะ Steampunk Saber Copper Plate มาตัดไม้ก่อนเลย ก็ขอให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เราสามารถเล่นได้แบบจริงๆนะทุกคนนี่คือผมขี้เกียจมานั่งแบบนั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาละฮะมันไม่หนุกขี้เกียจเลยการที่เราต้องมานั่งเปลี่ยนโปรเจกต์ไปมาเนี่ย ทางที่หนึ่งอันกูถ่ายไปแค่ตอนเดียวอะ เชี่ยพูดแม่งโคตร sad เลย แต่ทุกคนผมว่าผมวิ่งมานานตอนนี้เริ่มหิวแล้ว เชี่ยหิวไวชิบหายเลยกู เราทำ flint กันก่อนเลยฮะไม่ใช่ทำ flint ดิเราขุดหา flint มาอ่ะทำขวาน ไม่ใช่เราต้องเก็บเบอร์รี่กินด้วยว่ะเดี๋ยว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  เบอร์รี่เบอร์รี่ เนี่ยทุกคนดูดิทุกคนเริ่มมามันก็หิวเลยฮะ ต้องใส่แถวนี้มันเป็นเขตหนาวนะฮะเวลาให้หิวมันลงมาเลยลงเยอะแต่เพราะว่าเรื่องน้ำเราไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำเรา กินได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เราอยู่ติดทะเลนะตรงนี้มันอยู่ในโซนอะไรเอ่ยวาดิแลนด์นับสิบเอ็ดองศาก็ก็หนาวใช้ได้นะ เราจิ้มไว้นี่ก่อนได้ไหมโดโด เราจิ้มโดโดก่อนเลยฮะ อืม จิ้มแม่งไอ้เหี้ยโอ้ยสุดจิ้มไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยแม่งคราฟของอยู่แม่งช้า ใช่ไหมน้อง มึงเจอกูมึงเจอกู มึงเจอกูไอ้โดโดเวน มาตอนนี้มาสวย โอ้ยเหี้ยหอกพังนี่อะไรแต่จิ้ม จิ้มหน่อยดิ จิ้ม เออสวย มาเขาต้องล่าสัตว์กันหน่อยฮะ ไอ้พวกนกเวนมา เนื้อเยอะเลยฮะ ก็ผมจำได้ทุกคนว่าในบริเวณนี้ถ้าเกิดเราอยู่จนมืดมันจะหนาวแล้วแบบหนาวมากๆเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงทำอะไรกูอะ เฮ้ยทุกคนมันมันมันนี่กูทำไมอะเฮ้ย เฮ้ยมึงตีกูทำไมอะไอ้เหี้ยกูทำอะไรมึงวะ ชิบหายแล้วครับทุกคนมันมาตีผมอะ เฮ้ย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 ไม่ตลกนะเว้ยมึงตีกูทำไมอะ กูทำอะไรมึงวะ นกไซลาโคซารัสฮะทุกคน มันมันมันตีกูอ๋อโอเคโอเคมัน ไอ้เฮียอยู่มึงวิ่งไล่กูเฉยเลยไอ้สัตว์ พี่ดีจากไหนวะถามจริง แคมป์ไฟยังไม่เรียนใช่ไหม เราไปยี่สิบหกเวลอะ อ่ะ เฮ้ยกูจะไม่เรียนนี้ดิ ข้างหน้าไปน่าจะเป็นดีโลนะฮะจะทำไอ้นี่มาก่อนเลย ทำแคมป์ไฟมาเลยฮะ ตอนนี้ก็ต้องหาแบบ ที่ที่มันให้ความอบอุ่นนิดนึง พอดีช่วงนี้ขาดความอบอุ่นฮะ <laughs> คือเราอย่าปล่อยให้ตัวเรามันเย็นมากทุกคนคือถ้าเกิดตัวเรามันหนาวอ่ะมันจะ หิวเร็วนะ โอเค เราจะเอาไม้กับอันนี้ใส่เข้าไป อ่ะแล้วจุดไฟเผาเลย เรากินนี่ก่อนได้ไหมเบอร์รี่ กินไปก่อนได้ฮะแต่มันก็ยังหิวอยู่อ่ะโอเคต้อง ต้องทำชุด ใช่ใช่ทำชุดฮะ เจ็บเจ็บเจ็บ โอเคขอแค่ตรงนี้มันอย่าเพิ่งมีตัวอะไรมาหากูก็พอแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่อยากโดนเซ็ตหยอดสูตรต่อซีหมอสองห่อใส่ไข่แถวนี้
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ไอ้เหี้ย แม่ง คือเริ่มมาเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ดุ้งเนี่ยทุกคนไอ้เหี้ยหมาโอโดการอนอยู่ๆแม่งโผล่มา ไอ้เหี้ย ผมไม่รู้ทุกคนคือ mod มอนฮันนี่ผมไม่เคยเล่นนะแต่ผมเดาว่ามันน่าจะโหดอยู่แหละ ก็ไม่รู้จะโหดขนาดไหนเหมือนกันนะก็ก็ต้องรอดูอะฮะ ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้มันดุ้งเลยอะทุกคนแบบดุ้งแบบเชี่ย โชคดีนะทุกคนเมื่อกี้มันตีไม่โดนผมคือถ้าเกิดมันตีโดนผมผมผมน่าจะดองไปแล้วเมื่อกี้ กูได้ดองขี้ไปแล้วอะ ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ work เลยฮะในบริเวณนี้ ผมว่าเราควรหาที่ปลอดภัยอยู่อันก่อนฮะ ที่นี้เราสามารถใช้ฟังก์ชัน warp ได้นะแต่ผมว่าเราแบบเราอย่าเพิ่งไปใช้เลย เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเรา warp ปุ๊บเราจะไปโผล่ที่ไหนนะ คือถ้าผมจะเคยเล่นแบบนี้แล้วก็เถอะแต่ผมก็จำไม่ได้นะครับว่า map นี้มันมีอะไรตรงไหนบ้างนะ เพราะมันก็นานมากแล้วอ่ะ โอเคเราอันนี้ไปตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็ทำหอกเพิ่ม เอาไม้มา ไม้ไม้ไม้ เจิบเจิบเจิบ โอเคแล้วกันนี้ ทำหอกไว้เยอะก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่มี mod หอก infinity เหมือนไอตัวซีรีส์ก่อนแล้วนะ หอกเราใช้แล้วมันหมดได้นะฮะแต่แบบนี้ค่อนข้างใหญ่เนี่ยมีทางให้สำรวจเต็มไปหมดเลย ผมว่าแบบนี้เป็นหนึ่งแบบที่สวยมากนะเอ้าใช่กินน้ำไม่ได้ก็ต้องลงมากินอย่างนี้ นั่นตัวอะไรอะเอาไม่มี เคเหมือนผมยังไม่เห็นตัวอะไรแปลกๆนะ เอออะไรอะ need water อะไรทุกคนสักอย่างว่ะทุกคนเมื่อกี้ ไอตัวนั้นเหมือนมันจะมีคำพูดอะไรขึ้นด้วยอะ เราเข้าไปดูใกล้ไหมอะเออเราแบบ การสำรวจคือคำตอบปะทุกคนทำกูไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย กูมันจะเล่นกูแล้วไอสัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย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 เบาเบาเบาไอ้น้องเบา มันเดี๋ยวเลยโอ้ยเหี้ยตัวขโมยอะไม่เอาดิตัวขโมย อย่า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  แต่ถ้ากูกูเล่นไอ้พวกเหี้ยได้ป่าวะ เฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ มันคือตัวแล้วทุกคน วายโคบอลเหรอ มึงลองตีไปดิมึงลองตีดิ นี่อะไรเฮีย เออตีกันไปตีกันไปตีกันไป เฮ้ยพี่เต่าจัดการเลยฮะ สวยสวย โอ้ยเฮียตัวขโมยไม่เอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวกูจับผมจับตัวขโมยก่อน เอา Mejoberry ไว้นี่ ไอตัวขโมยนี่ก็น่าจับนะทุกคนเราสามารถให้มันฟาร์มพวก ของให้เราได้นะเฮ้ยโอ้โอเคได้ไปแล้วไอสัตว์ แม่งตัวเหลืองแล้วทุกคนที่จะเป็นสลิมแน่นอน เฮ้ยมีตัวด้วยอ่ะตัวอะไรอ่ะ ฟังกัสเหรอ เฮ้ย เออทุกคนเลยแปลกๆเต็มเลยโอ้ยไอตัวนี้แกแมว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 อันนี้เวลยี่สิบ ไม่ดีกว่าฮะเดี๋ยวเราแบบ ไปจิ้มมัวจิ้มซัวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปจิ้มโดนตัวโหดๆอืมโอเคมา ฟาร์มมาฮะ โดโดโดอะไรน้อง โดโดไอ้น้องมานี่ดิ มา โอ้ยเชี่ยเข้าไปใกล้ไม่ดิเชี่ยอย่าเข้าไปใกล้ตัวนี่ เออมึงเข้าไปใกล้ดิ โอ้ยนี่ไงเหี้ยกูไปขวิดโดนมันไอสัตว์เอ้ย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาไปด้วยปัญญา
โอ้โหไปเฮ้ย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 เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วกูโดนกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยกูโดน ไอ้เหี้ยมันไล่กูแล้วไงไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายโอ้โหเฮ้ยน่าจะการ์ดมันนะไอ้เหี้ยโอ้ยชิบหายแล้วครับทุกคนโอ้มังกร โอ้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 ไม่หนุกแล้วไม่หนุกเลยเหี้ยไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหมา โอ้โหหมาโอ้โหมังกรโอ้โหเหี้ยเลยเพียบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามายุ่งกูนะเว้ย โอเคโอเคไม่ยุ่งกูแล้วเอามังกรไปดิ โอ้ยโอ้ยหมาโอ้โหโอ้โหหมาหมาอือไอ้เหี้ย ว้าฮะ เออใช่ทุกคนเราสามารถฟาร์มของพวกนี้ได้นี่หว่า ในหลังวันนี้ถ้าเกิดเราฟาร์มเรามีโอกาสได้ของเหล็กอยู่นะนี่อะไรอ่ะอ๋อนี่ skin ที่กูทิ้งไว้ด้วยว่ะ เฮ้ยโอเค ไม่ได้นะไม่ได้เศษเหล็กมา โอกาส drop ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะว่าโอกาส drop มันเยอะไหมอ่ะ โอเคไอ้เหี้ยหรือต้องใช้ของเหล็กฟาร์มวะ แล้วทุกคนตีตีไปก่อนนะ คือมีโอกาสได้ อย่างน้อยมีโอกาสได้นิดนึงก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะ อืม เขียนมา เออทุกคนเปลี่ยนมาเราคล่องตัวกันเยอะเลยฮะ คือเอ้ยนี่ไงได้แล้วโอ้โหแม่งหน้าไม้ฮะ กูยังไม่มีกระสุนเลยอะ คือตอนนี้ผมอยากได้เป็นพวกอุปกรณ์มากกว่าแบบเป็นพวก ไม่ใช่เด็กกูจะอยู่นี้ อยากได้พวกขวานพวก pickaxe อะ ไอ้เหี้ย โอเค ฟาร์มของก่อนนะ เชิบเชิบมีเศษเหล็กครับทุกคนเฮ้ยเนี่ยได้แล้ว metal hatchet นี่ ได้แล้วครับทุกคนเฮ้ยแรดเดี๋ยวยุ่งกูนะ ตอนนี้ฟาร์มได้ได้ของง่ายขึ้นปะเออนี่ไง ของเพียบของเพียบของเพียบดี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  เปิดตุ่มเลยน้องเชิบ โอเคเดี๋ยวได้เนื้อได้โอ้โหได้หอกด้วยโอเคเดี๋ยวเริ่มมาก็ค่อนข้างดีนะจังหวะนี้ เฮ้ยตัวอะไรกัน ได้เป็นมนุษย์ปูนะใช่ไหม โอ้ไม่ใช่เว้ยเชี่ยหมูป่าว่ะ เชี่ยหมูป่าว่ะทุกคนเดี๋ยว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  ชิบหายแล้วกูต้อง warp ด่วนแล้วทุกคน โอเรนนอต โอเคตรงนี้เราจำได้ warp ด่วนเลยฮะ ไม่ได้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  อยู่นี้ต่อไปไม่ได้ work ครับแม่งมีหมูป่า ไอ้เคียเอ้ย เดี๋ยวมีโอ้โหใช่อาเจนด้วยอะ แล้วตรงนี้แม่งแคบด้วยไงผมว่าถ้าเกิดเราโดนล้อมทีนึงเราไม่มีทางหนีเลยนะ เชี่ย ทุกคนเปิดมาแม่งก็ไอ้เชี่ยหนักอะหนักหนักหนักใช้ได้เลยว่ะเปิดมา โอเคแต่ว่าเราได้ของเหล็กมาครบเซตนี้ก็ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าการเริ่มไม่ดีนะโอ้สุดจะปวดหัว โอเคเฮีย กูมาตรงโอโดการอนปะเนี่ย ชิบหายทุกคนผมแบบ ไอ้เฮียเอ้ยกู warp มาข้างหลังอะ ไอ้ห่า ทำไงอะโอ้โหตรงนั้นไอ้ตัวนั้นแม่งตีเราจำได้เว้ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราแบบเราถนอม stamina ไปก่อนนะทุกคน คือถ้าเกิดมันยังไม่เห็นเราเพราะมันถนอม stamina ไว้ก่อนดีกว่า ถ้าไม่เห็นขึ้นมาทีน่าจะลำบากนะฮะ โอเคโอเคโอเค ผมว่าเราวิ่งกลับตรงแคมป์ไฟดีกว่าฮะแล้วเดี๋ยวจะเริ่มสร้างบ้านกัน เอาเป็นกระท่อมเล็กก่อนก็ได้ เอาให้มันพอเอาตัวในคืนนี้ได้อะ แต่ว่าเราต้องใช้ไอ้ตัวท็อตอะพวก standing torch อะ น่าช่วยได้ จิ้มแม่งก่อนเลยพวกเคียนี้ จิ้มก่อนเลยฮะจิ้มแม่งสวย เอาเนื้อมาครับ กินเนื้อน้อยว่ะ คุณนั่นจากการ์ดนะทุกคน จากการ์ดเป็น monster ใน map Ancient Forest ของ Monster Hunter นะกูไม่อยากจะยุ่งกับแม่งเลยอะตัวแม่ง หลบยากไอ้เหี้ย อ้าวมันมันตีสามเขาอยู่ทุกคนแต่มันตีมันจะตีไม่ได้นะ มันทำ damage ใส่ตัวสามเขาไม่ได้ฮะ โอเคโอเคมันจะแล้วมันจะแดกกูไหมอะ ผมเรียกก่อนแล้วกันทุกคนผมผมเดินปกติก่อนถ้ามันยังไม่เห็นเพราะว่าโอเคโอเคกูวิ่งแล้วกูออกวิ่งเลยแล้วกัน โอเคโอเคมันจะไม่ยุ่งกูใช่ไหมเอ้ามันเป็นแล้วทุกคนมันเหมือนมันตีกันไม่เข้านะเออช่างแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย ปล่อยไปฮะ ไอ้พวกมังกรนั้นน่าจะเป็น crystal wyvern นะไอ้พวก crystal wyvern นี่ถ้าเกิดเราจับได้ก็น่าจะดีนะแต่ประเด็นคือเราไม่มีคริสตัลไง นั่นนะครับปัญหาใหญ่เลย ผมว่าเรามาอยู่กันแถวๆนี้มันก็ก็ฝั่งดูไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะใช่ไหม เนี่ยมีอาหารให้ด้วย เชื่อแต่ผมเก็บนี่ก่อน แต่ผมอยากเดินไปถึงตรงตรงนึงก่อนทุกคนมันจะเป็นตรงที่เป็นท่าเรือเฮ้ยเดี๋ยวเราจะ warp ไป warp ไปนะ เออ warp ไปดีกว่าฮะ ตรงนั้นมันจะเป็นตรงท่าเรือครับทุกคนคล้ายๆไอ้ตรงที่เราไปกันเมื่อกี้นี่เรามาอยู่ประมาณบริเวณฝั่งนู้นโน่นโน่นโน่นฝั่งนู้นเลยฮะเลยโขดหินก้อนโขดนั้นไปอะฮะ ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นจุดที่ผมไป camping มาผมเล่นกับเพื่อนนะผมจะไป camping ตรงจุดจุดนั้นบ่อยนะฮะซากเรืออะไรอย่างงี้อยู่ด้วยไงเออมันจะช่วยทำให้เรา ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะ คือเราใช้เป็นที่กำบังอะไรก็ได้อะแต่ไม่แน่ใจนะทุกคนถ้าเกิดเราไปในแบบถ้าเราไปตอนนี้มันจะมีตัวรอเซตหย่ออยู่เนี่ย โอเค โอเคมาถึงตรงนี้ก็ โอเคไม่มีตัวอะไรรอเซตจออยู่ฮะ เฮ้ย เฮ้ยแต่มี mod shop ว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบผมเห็นประหลัดขิกด้วยอะ airdrop อะ ไอ้เหี้ย airdrop เล่นประหลัดขิกแล้วเอ้า โอ้โหทุกคนเห็นไกลๆได้ปะ เห็นได้ปะฮะ คอบีคาดาชิครับทุกคนมันจะเป็นเหมือนกระรอกบินอะแต่มันติดสายฟ้านะฮะ อ่านะครับทุกคนเจอแล้วซากเรือตรงนู้นครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งไปตรงนู้นแล้วกัน นั่นดีโลมันนะโอ้โหอ๋อดีโลเล็กครับทุกคนไม่ใช่ดีโลใหญ่ นั่นตัวอะไรอีกอะนั่นกอบลินฮะ กอบลินอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า ว่าดีโลกูกูสู้ได้ไหม เดี๋ยวทุกคนเวลไม่ค่อยหุยเวลเวลก็เยอะอยู่นะอ๋อเวลยี่สิบเองไม่ค่อยเยอะอะไรนี่ว่ะ กูนึกว่าร้อยยี่สิบโอเครอดละ เห็นมาแค่นี้ก็ รอดชีวิตนะฮะกู อ่ะ mod shop มันสงบแล้วครับกินเลย cooked prime meat ไอ้เหี้ยใครจะหาให้มึงวะตอนนี้แล้วก็ถ้าเกิดเราขึ้นเขาไปเรามีโอกาสเจอแอนดิวซาคัสนะหรือว่าไอ้เจ้า หมาติดป้อมปืนนะแต่เราทำตัวบ้านมาก่อนฮะ ต้องทำบ้านอยู่จริงๆทุกคนตอนนี้เพราะไม่งั้นมันจะหนาวตายฮะ โอเคเอากำแพงมา อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ standing torch ได้ยังเออ torch ได้เลยครับ อันนี้มาด้วย อันนี้มาด้วย เขียนมาทุกคนเราต้อง ทำงานแข่งกับเวลาหน่อยนะไฟเบอร์แล้วก็อันนี้ แอดมาครับ ไฟเบอร์เดี๋ยวเก็บตรงนี้เอา โอเคมีมังกรเนาะโอ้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 ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เดี๋ยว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 กูจะเล่นมึงใจเย็นใจเย็นไอ้น้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เชื่อคือถ้าเกิดโดนตีเนี่ยยิ่งโดนตีเรายิ่งแบบเสียเวลานะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยากมาเข้ามามาเข้ามามาเข้ามามึงอยากไฟมาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะลงน้ำไปตีมึงไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะหลบไปตรงนี้ อ่าหลบนี่แม่งเลยน้อง เราจะมาจุกด้วยเสากันนะไม่รู้มันว่าจะได้ป่ะเฮ้ย โอ้ยอ้าว อ้าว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 เฮีย เชี่ยมคนทะลุมาไอ้สัตว์ เดี๋ยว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  กูตายแน่เลยเฮีย ทุกคนก็กูตาย
<laughs> Yeah, boy.
โอ้โหไอ้ยากบบินมาไอ้ยาโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไฟดีโลเหรอ เอ้ามันไม่ใช่พันธุ์ปกติครับทุกคน ตอนนี้แม่งมืดแล้วว่ะ มาดูทุกคน หัดฟินใช่ไหม ฟินฟิน เอาฟินมาทำนี้ เราทำอันนี้ไหม โอเคฮะ เร็วทุกคน โอ้โหกูได้เสียงไมโครซัสปะน่ะ อย่านะมึง เดี๋ยวเรา คือมันมีเสียงอะในเสียงเฮียอะไรก็ไม่รู้แม่งโคตรน่ากลัวเลย เอาจุดก่อน นั่นพอจุดเราหายหนาวได้ปะวะ ย่อก่อนนะทุกคนย่อก่อนย่อก่อน ชิ้นไม่เก็บสยองขวัญเรื่องไงวะ โอเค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  ตัวอะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์คิวด้วยนะ แต่มันจะไปแล้วนะ ตัวเชี่ยเลยวะ ตัวห่าแล้วทุกคน อ๋อดิโล เอาเฮียเฮียมันมาทางนี้ดีกว่า เฮ้ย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  มาดิเอาไอ้สมขึ้นได้เอาวันดีเนาะเอาวันดีว่าไง มาดิมาดิมามาดิมาไอ้เฮียเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ทุกคนไม่ไหวว่ะ ไอ้เฮียยากเกิน มันนี่มันนี่กูนี่มา มึงตีลูกพี่กูนี่มา มานี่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 มาเจอลูกพี่กูนี่มา ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ดูหน่อย เออโอเคจัดการมาจัดการมาเลยจัดการมาเลยจัดการมาเลย สู้มาเลยสวยสู้มันสู้มัน สู้มาเลยพี่จัดมาเลย ตายเลยน้อง โอเคทุกคน ได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ถึงตัวกูน่าจะไม่รอดแล้วแหละตอนเนี้ย ชิหนาวเกิน ไฟเบอร์ กูขอที่แรกๆเพื่อกูทำชุดได้อะ เฮ้ยเชี่ยตรงโอ้ห่างกันมีมัดฮะ ถ้าไม่เป็น raptor ทีนี่คือลำบากเลยอะนนไอ้ตรงเนี้ยนะ กูทำชุดก่อนได้ไหมอะคือกูอยาก กูไม่อยากหนาวตายตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งไม่ได้อะ เชี่ยกูวิ่งไม่ได้ทุกคน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยกูจะตายเนี่ย กูตายแล้วว่ะ เอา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  ไอ้เหี้ยกูวิ่งเข้ากองไฟตายไอ้สัตว์ โอ้ เชี่ยควายของแท้เลยกูเนี่ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยกูกูได้เสียงอะไรมาโอ้โห ไอ้ไวดีโลอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่ามากูนะเว้ย เฮ้ยยังไงแคมป์เราอยู่ตรงนู้นนะ หนีลงน้ำก่อนนะทุกคน หนีน้ำเลยฮะ หนีน้ำเลยหนีลงน้ำเลย โอ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ยตัวห่าเลยวะ ไมโครสกิลิเล็ก เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเกินไปเปล่า no เฮ้ยอย่าไม่กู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 อย่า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  ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหแม่ง ไอ้สัตว์นี่มันอาร์ตเกมสยองขวัญวะ เชี่ยมึงเล่นกูอย่างนี้เลยอ่ะเหี้ยเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงมาอย่างใกล้เลย ตัวห่าอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย อีเด็กเหรอ แล้วกูถอยก่อนเลย ถอยก่อนเลยฮะ ถอยก่อนเลยทุกคน อยู่ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย ตรงนั้นแม่งซาวเวทเกินฮะ เฮ้ยมดมดมด ช่วยกูหลบในป่าก็ได้วะ แม่ง เกินไป ถ้าเกิดทุกคนสงสัยนะว่าทำไมผมไม่ไปเกิดตรงอื่นนะคือผมจะบอกว่าไอ้ map เนี้ยตรงอื่นนะแม่งเถื่อนพอกันไอ้เหี้ยแม่งบางทีแม่งเถื่อนกว่านี้อีก และยิ่งเป็น map mod ด้วยอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใน mod มันจะเพิ่มอะไรมาบ้างอะ แต่ผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่อ่ะผมคิดว่าแม่งน่าจะเถื่อนนะ โอเคมาอันนี้ ชึบ อ่า นี่มาฮะ ฟาร์มมา ชึบโอเคเปลี่ยนเป็น pickaxe บ้างเอ้ยเปลี่ยนเป็นขวานบ้างฮะเอาไม้บ้าง โอเคแล้วก็ ไฟเบอร์มา โอเคมัน error อะไรสักอย่างนะทุกคนอยู่ไกลๆนู่นนะ ไม่รู้นะฮะไม่รู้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 ไอ้เหี้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอ้สัส
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ได้ไงไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
พอเราอยู่อย่างนี้แล้วมันมันไม่หนาวก็โอเคแล้วครับ เพราะผมขนนี่เข้าบ้านไว้ดีกว่า โอเคมา น่าจะตอนนี้มันเริ่มเช้าแล้วฮะ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขนนี่เข้าบ้านมาฮะ เราจะมาอยู่กันในบริเวณแบบนี้ก่อน อ่าโอเค pick up ก่อน เดี๋ยวจะมาห้าหกอันใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ อ่ะ เชฟเชฟ สร้างบ้านสูงๆหน่อยนะ บ้านสูงมันจะช่วยให้เรา ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนิดนึงขาดอะไร ขาดไฟเบอร์ครับ ไปไปหาเก็บก่อน อย่างน้อยมันก็ไม่หนาวนะทุกคนอยู่ในบ้านน่ะ ก็ได้อยู่ฮะ แถมตรงนี้มันก็ค่อนข้างสงบด้วย แค่ตอนนี้นะเออแค่ตอนนี้มันอาจจะสงบนะทุกคนแต่ผมว่า อีกไม่แน่ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนอีกสักพักนึงอาจจะมีตัวเล็บโผล่มาก็ได้ฮะ ขาดอะไรขาดนี่สามอัน เชียบ อันนี้มา เชบ เชบ เชบเชบ โอเคอันนี้อยู่ไหมอันนี้อะไรอ่ะ เปิดแพลน เอ่อ leaf and root มันคืออะไรทุกคนนี้ มันทำไม่ได้อ่ะ มันบอก equipment นะทุกคน equipable มันเอามาใส่ได้เอาใส่อะไรอ่ะ ไอ้เค โอ้ยแค่นี้ก็รอดแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
Twelve seconds later.
มาเก็บก่อนนะอันนี้ก็เก็บ เก็บของให้หมดก่อนนะทุกคน เขียมา เพราะตรงนี้เราตั้งเป็นแลนด์มาร์คเลยฮะเฮ้ยบ้านกู ไอ้เหี้ยบ้านกูไอ้สัตว์ ตัวอะไรโอ้โหแม่งเอ้ยกู ไอ้สัตว์กูจ่ายอยู่มาตั้งนาน ไอ้เชี่ยแม่ง เก็บไว้คนถึงละมาดูว่ามันจับได้แล้วจับเออน้ำผึ้งฮะทุกคน น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งกูหาจากไหนดีอะ คือน้ำผึ้งมันมีให้เก็บอยู่แหละแต่ว่า กูจะเก็บได้ไหมในอีกเรื่องหนึ่งฮะ มันมีตามแมปอยู่นะน้ำผึ้ง เออต้องหาหินน้ำผึ้งครับ ไอ้เหี้ยมันกินของแต่ละอย่างยากชิบหายเลย
Five minutes later.